นี่แกะกุ้งสวยมากนะ
เอาสูตรมาจากป้าป้อม
ใครนะ
ป้าป้อม
ใครคือป้าป้อม
ตอนที่ฟังป้าป้อมเรารู้สึกเหมือนกำลังเรียนหนังสืออยู่อะดุเลยแบบนั่งฟังตัวตรงนี้เลยไม่ขยับกลัวป้าป้อมดุ
แม่บ้าน YouTube กลับมาอีกแล้วครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้กลับมานะครับแม่บ้าน YouTube นะครับเป็น EP ที่258นะครับ
เราขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้รู้สึกว่าไปไกลๆเลยดีกว่าจะได้ดูเท่ๆมันมีหลายตอนละ วันนี้แม่บ้าน YouTube ทำอะไรครับเมนูวันนี้
แกงส้มผักรวมกุ้ง
เฮ้ยแกงส้มผักรวมกุ้งก่อนอื่นที่จะเข้าถึงตัวเมนูอาหารนะครับขออนุญาตแนะนำแขกรับเชิญนะครับ สวัสดีครับแขกรับเชิญวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะว่ามันไม่สวย
แขกรับเชิญ EP 267ของเรานะครับน้องอายศิวะนี่เอง
วันนี้จะมาได้มีบุญชิมกับข้าวฝีมือคุณภรรยาพี่โค
เดี๋ยวให้ดูวันนี้นี่ครับ signature ของเขาใหม่แล้วกับแม่บ้าน YouTube นะครับต้องเปิด YouTube ตลอดเวลานี่ช่องเดิมอยู่แล้วนี่
จริงๆดูหลายสูตร
ดูจากใครบ้าง
จำชื่อไม่ได้เลยดูเยอะมากอะ
อ๋อดูเยอะดูหลายสูตรมากนี่คือถูกแล้วเพราะว่าเวลาคุณเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน YouTube เนี่ยคุณต้องดูหลายสูตรแล้วก็เอาสูตรมาผสมกันจะได้สูตรที่ดีที่สุด่อ่ะดูวัตถุดิบวันนี้ก่อนเดี๋ยวนะแป๊บนึงงงอันนี้งงละเริ่มแรกงงทำไมเรามีกุ้งสองแบบนี่คือกุ้งอะไร
ใช ก็กุ้งลวก
ทำไมต้องมีกุ้งลวกกับไม่ลวกอ่ะมันต่างกันยังไง
อ๋อเพราะว่าอันเนี้ยเอามาตำกับพริกแกง
กุ้งลวกจะไปตำใส่ในพริกแกงส่วนกุ้งอันนี้
เอาไว้ใส่ตอนเป็นกุ้ง
นี่แกะกุ้งสวยมากนะ
เอาสูตรมาจากป้าป้อม
ใครนะ
ป้าป้อม
ใครคือป้าป้อม
ป้าป้อม
ใครคือป้าป้อม
ป้าป้อมมาสเตอร์เชฟ
อ๋อเชฟป้อมเหรอ
เชฟป้อม
เอ้ยสูตรไหนเปิดให้ดู
ไปเจอป้าป้อมตอนบ่ายป้าป้อมก็เลยบอกเจอใน YouTube
เจอป้าป้อมใน YouTube สูตรป้าป้อมคือยังไงไหนแกะเปิดให้ดูหน่อย
จำไม่ได้แล้วอ่ะ search มั่วๆแล้วป้าป้อมก็ขึ้นมาเจอเรา
<laughs> ชอบอะกดมั่วๆแล้วป้าป้อมก็ขึ้นมาเจอเรามีไหมนี่เหรอนี่
นี่ ป้าป้อม
ป้าป้อมอ๋อนี่คือคุณดูหลายสูตรเหรอแล้วสูตรป้าป้อมว่าไง
เนื้อสัตว์ที่เราจะใช้ในแกงส้มดอกแคนะคะ วันนี้ป้าเลือกใช้กุ้ง เราดึงหัวด้านบนออกก่อน
อ๋อ
และเราก็ดึงตรง
นี่แกะสูตรตามป้าป้อมใช่ไหม
ใช่
รายการป้าป้อมคือครัวชั้นสูงป่ะใช่ไหมครัวชั้นสูงโอ้
ใช่
อีกอย่างหนึ่งที่เราจะเตรียมระหว่างรอ
โหอาจารย์ดีนะเนี่ยคุณ ขอบคุณป้าป้อมนะครับป้าป้อมน่ารักที่สุดในโลก
เครื่องแกง นั่นคือเนื้อปลา
นี่คือกุ้งนะอ่ะแล้วนี่คืออะไร
มะขามเปียกค่ะ
อันนี้ก็คือ
น้ำมะนาวค่ะ
น้ำมะนาว
มันคือเคล็ดลับของป้าป้อม
ยังไงป้าป้อมบอกว่าอะไร
เอ้ยหรือของคนอื่นจำไม่ได้อะ
อ้าวมั่วแล้วอ่ะของสักคนเคล็ดลับคืออะไร
ของสักคนหนึ่ง เคล็ดลับคือเราใส่มะขามเปียกใช่ไหมแต่เราอ่ะจะใส่มะนาวตอนท้ายเพื่อเพิ่มความเปรี้ยว
ครับ อ้าว
มันจะมีกลิ่นหอมของมะนาวอยู่
โอเคเจ๋งอ่ะแล้วต่อไปก็คือ
ผักที่เราจะใส่ทั้งหมดอันนี้ก็คือเลือกเฉพาะอันที่เราอยากกินอันนี้พี่โค้ชอยากกินค่ะ
นั่นก็คือ
ยอดมะพร้าวอ่อน
โอ้โหน่ากินมากดูสี
แต่ว่าพยายามหาในเน็ตอะเราไม่รู้ว่าดูยังไงให้มันรู้ว่าอ่อนอะ
แล้วดูไงให้มันดูอ่อน
ไม่รู้ไงแต่มันเรียกว่ายอดมะพร้าวอ่อนแต่เขาบอกว่ามันจะมีส่วนที่แก่ถ้าเป็นส่วนที่แก่กินแล้วมันจะเหมือนมีเส้นๆแล้วมันอาจจะไม่อร่อย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้มาลองกันครั้งแรกต่อไปคือ
โปรดอีก หัวไชเท้า
หัวไชเท้า
กับดอกกะหล่ำ
ดอกกระหล่ำนี่ของโปรดอิงเลยเครื่องแกงนี้ท่านได้แต่ใดมา
เจ้าเดิม
เจ้าเดิมชื่ออะไรนะป้า
คุณยายน้ำอุ่นมั้ง
คุณยายน้ำอุ่น คุณยายน้ำอุ่น อ่ะเริ่มทำเลยดีกว่าน้ำเดือดแล้วทำไงอ่ะ
น้ำเดือดก็คือใส่พริกแกงลงไป
นี่คือตาม YouTube ไปนะ
ตาม YouTube
ตาม YouTube เลยไป นี่พริกแกงลงไปเขา เฮ้ยดูดีนะ
จริงๆอ่ะเขาให้ตำเนื้อปลาใส่เข้าไปด้วยเพื่อทำให้แกงส้มมันข้นแต่ว่าเราไม่มีปลาเราก็เลยใช้กุ้งแทน
อ๋อนี่คือมีกุ้งข้างในแล้วเหรอ
คือตำกุ้งเข้าไปในพริกแกง
โอ้ย
ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าทำอย่างนี้ถูกหรือเปล่าแต่ว่าเคยกินที่แม่ทำอ่ะแล้วมันเหมือนมีเศษกุ้งอยู่ในน้ำอ่ะก็เลยคิดว่าแม่น่าจะทำแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ถามแม่นะคะ
มั่วเอาแล้วทำตาม YouTube
แต่ว่าเขาบอกว่าให้เอาน้ำมาล้างครก
น้ำล้างครกคืออะไร
ในวิดีโอเขาบอกไว้อะว่าคนโบราณเขาบอกว่าแกงหม้อนี้จะไม่อร่อยถ้าเราไม่เอาน้ำมาล้างครก
จริงเหรอนี่ความเชื่อคนโบราณเหรอ
ใช
นี่ดูใครมาเนี่ยสูตรเนี้ย
่ กินได้อร่อยด้วย
<laughs> รับเงินจากคุณกีน่าอร่อยด้วยมาปะเนี่ย
เกือบละ
ขอบคุณคุณกีน่าอร่อยด้วยอีกครั้งนะครับน้ำล้างครก
เขาบอกจริงๆมันก็ไม่ได้หรอกมันก็คือแค่ว่ามันไม่เปลือง
ใช่มันแค่ไม่เปลืองมันมีแค่แบบกุศโลบายอะ
โอเค
แล้วไงต่อ
จริงๆเราดูเขาแต่ว่าเราไม่ได้ทำตามเขาทั้งหมดนะเพราะว่าเขาใส่ดอกแครกับไข่เจียวชะอม
วันนี้เป็นเรียกว่าวันนี้มิกสูตรหลายคนแล้วกัน
ใช่เพราะว่าไปดูของ Food Travel มาด้วยที่เขาสอนทำแกงส้มผักรวม
เฮ้ยโอ้โห ดูฟู้ดทราเวลด้วยเหรอ
ใช่เพราะว่าเขาทำผักรวมไงเราทำผักรวมเราก็เลย
แสดงว่าวันนี้เป็นสูตรแกงส้มสูตรป้าป้อมกินได้อร่อยด้วยฟู้ดทราเวลรวมกัน
เหมือนถ้าจำไม่ผิด Food Travel เขาบอกว่าให้ใส่ผักที่สุกยากไปก่อนซึ่งก็คือ2อันนี้ค่ะ
ตามหลักถูกต้องเลยต้องใส่ผักที่สุกยากลงไปก่อนคือสองอันนี้ทำไมใส่ต้องสะดุ้งด้วย
ว้ายกลัว
สะดุ้งสะดุ้ง
กลัวมันจะไอ้นั่น
นี่หมดเลยแต่สีแกงส้มอิงดูดีมาก
อู้ลืมเปิดเดี๋ยวมิ้น
ลืมเปิดที่ดูดเอาลืมเปิดที่ดูด ขอโทษคนดูนะครับเสียงเครื่องดูดเข้าแล้ว ปิดไว้ให้ผักนุ่มนานไหมขั้นตอนนี้
ไม่รู้อ่ะก็รอผักนุ่มไม่เป็นไรยิ่งนานยิ่งนุ่มไง
ระหว่างนั้นจะทำอะไรต่อมาก่อนไหมหรือว่ารอเลย
ถ้าทอดปลาเนี่ยเขาบอกว่าน้ำมันจะกระเด็น แล้วเกิดมาไม่เคยทอดปลาเลย
อ๋อนี่วันนี้จะมีการทอดปลาเกิดขึ้น
ใช่ปลากระพง
อ๋อนี่เหรอ
ปลากระพงปลากระพงมาจากร้านโกดังทะเล
นี่ อ๋อรู้แล้วแป๊บนึงนี่ไงร้านนี้ใช่ไหม
ใช่ คุณรัตวันนั่นแหละ
นี่โกดังทะเลคืออะไรเล่าให้ฟังหน่อย
ไม่รู้เขาเป็นชาวประมงหรือเขาไปดีลกับชาวประมงอะแต่ว่าเขาอะพอได้ อาหารทะเลจากเรือปุ๊บอะคือเขาก็มาส่งเราเลย
เอาเหรอแล้วไปเจอร้านนี้ที่ไหน
ใช่ ไอจี
เจ๋งว่ะแม่บ้าน YouTube ที่สั่งของ IG นี่คือตัวอย่างของผู้หญิงยุคใหม่จริงแล้วก็เลยเป็นที่มาของปลานี้ถูกไหม
ใช่แบ่งออกมา
แล้ว ตอนนี้คือเราจะเตรียมทอดถูกไหม
ทอด ใช่หมักกับน้ำปลาไว้แล้วก็ใช้แป้งเดี๋ยวจะเอามาทอด
เราจะทอดนี่คือน้ำมันที่เตรียมไว้อ๋อนี่คือคอมโบนี้นะ อันนี้คือเรากำลังรอน้ำมันเดือดถูกไหมการทอดปลามีเคล็ดลับอะไรอยากจะอธิบายเพิ่มเติมไหม
ไม่มีอ่ะ เพราะว่าเพิ่งทอดครั้งแรกแล้วก็ไปดูเขาก็บอกว่าก็เอาปลาหย่อนลงไปในกระทะก็เสร็จแล้ว
อ่ะจบ
แต่ต้องใช้ไฟแรงเขาบอกปลาจะอร่อยได้ก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของไฟ
อ่ะไฟต้องแรงเชื่ออันนี้ดูจากใครมา
อืไม่รู้จำไม่ได้คนหนึ่งในยู ตอนแรกตั้งใจจะเอาอันเนี้ยเป็นที่กำบังน้ำมัน
อ๋อคุณจะมีโล่เหรอ
เออแต่ว่าพอมันต้มอยู่เราก็เลยกำบังไง
ก็เอามากำบังก่อนก็ได้แล้วค่อยนั่น
รอจนมันแบบไม่กระเด็น
พร้อมยังการทอดปลาครั้งแรกชีวิตพร้อมยัง
อุ้ยกลัว
ไม่ต้องกลัวเอากับมีกำบังไว้สรุป
ขอดูจังหวะก่อนว่าถ้าลงไปถ้ามันไม่ได้กระเด็นมากก็จะไม่กำบัง
เอายังแป๊บนึงไป
ร้อนร้อนยัง
ร้อนแล้วไป โอ้ยยังร้อนไม่มากยังร้อนไม่มากจะรอร้อนอีกหน่อยไหมล่ะอันนี้คิดว่าร้อนประมาณนึงแต่ยังไม่พอนะ อาจจะต้องรออีกหน่อยรออีกหน่อยไหม
ได้ค่ะ
วันนั้นทอดหมูร้อนเบอร์
แต่มันไม่ได้กระเด็นขนาดนั้นนะเพราะตอนแรกคิดว่าจะโป้งปังเปี้ยงโป้งโป้งโป้งเปี้ยงปัง แต่กระเด็นติดฝาผนังบ้าน
action เยอะมาก
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะอายจะได้กินปลากระพงทอดน้ำปลาครั้งแรก
ทำมือ ว้าวหมูน่ากินมากครับเป็นไงปลาทอดครั้งแรกน่ากลัวที่คิดไหม
ไม่
อ้าวระหว่างที่หุงข้าวก่อน นี่ทำงานเป็นทีมพอดีตอนนี้มีตากล้องมาช่วยเพิ่งซื้อข้าวมาใหม่เดี๋ยวหุงข้าวหน่อย
ทีมเวิร์ก
หุงข้าวอายกินเยอะไหมไม่น่าถาม ลืมไป
หม้อหุงข้าวน่ารักมาก
หนึ่ง สองเขาเรียกว่าหุงไปสองครึ่ง สองกว่า เห็นปะน่ากินปะ ดูดีเนาะ
นะ
ข้าว หนึ่งส่วนต่อน้ำ1 ต่อ 1 2ส่วน ก็คือน้ำเต็มที่ข้าวมันไม่เต็มแต่น้ำมันต้องเต็มนะ น่าจะประมาณนี้
ถ้าเราไม่ได้วัดจากข้อนิ้วเหมือน <laughs> เวลาเราหุง
ก็จริงๆก็ว่าจากข้อก็ได้พี่ก็ใกล้เคียงกันแต่ว่าพี่ว่าประมาณนี้แหละไม่เป็นไรหรอก แล้วก็ปิดฝา เราหุงข้าวนะนี่ให้น้องอายดู นี่กดละเห็นไหมข้าวเราหุงละ ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ผักก็เริ่มนุ่มๆแล้วนะระหว่างนี้
ระหว่างนี้อะไรครับ
เราก็เอาคือต้องเอาเท้าอ่ะ ไม่รู้ว่ามันสุกยากหรือง่ายอ่ะก็ใส่ไประหว่างกลาง
แต่จริงๆเราก็ชอบกินให้มันนุ่มหน่อยเหมือนกันนะพอดีพอดีอ่ะ ง่ายแกงส้มเนี่ยคือพระเอกคือผัก โอ้สวยงาม
จบให้มันจมลงไป
ให้มันจมลงไปสุดใจ
ก็ปิดไว้
ทานเพลงแมวคืนไหม ให้มันจมลงไปสุดใจ ปล่อยไว้ไม่ต้องดูแล
ไม่ ไม่ทันไม่ทันแล้วปลาไหม้แล้ว
ไม่ทันแล้วพักไว้แล้วไหน
บู๊สีสวยโอเค
สีดูสีดีไหม
เนี่ยแหละกำลังคิดก็ได้ละเขาบอกว่ามันจะลอยขึ้นมานิดนึง
เขาใคร
ไม่รู้อ่ะใน YouTube
แต่คนใน YouTube อ่ะ
ก็เราอย่างนี้เราซื้ออันใหม่หมดแล้วตักได้เลย
เดี๋ยวอันนี้คืออุปกรณ์ใหม่เหรอซื้อจากไหนมาครับ
ไปเดินห้างแล้วซื้อมา
ไปเดินห้างเราซื้อมาห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
ชั้นนำ
ย่านทองหล่อ
ทองหล่อ
เห็นไหม
แม่บ้านแม่เรือนสุด
ท่าเขาเยอะเลยนะท่าเขาเยอะเลยนี้ ดูอ่ะเอาเลย ปลาแบบอิงสุดยอด
ขอจานครับ
ได้ครับจานที่เหมาะกับการกินปลาทอดเหรอปลาทอดใช่ไหม
อุ๊ยลืมถ่าย IG story
เป็นไอจี story เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
I'm so sorry ทำหล่น ทำหล่นทำหล่นทำหล่น
พูดแต่จะถ่ายไอจีนะครับอันนี้เตรียมจานมาแล้วนี่คิดว่าจานไปดีน่าจะเหมาะกับปลาทอดไหมดูสีมันดูทำให้ปลามันเด่น เอาซะหน่อย ชีวิต น่ารักน่ารัก อ่ะ ระวังนิ้วผมนะครับโอเคนี่ ปลาทอดครับไข่ไม่ทอดปลาทอด
เราต้องรีบแล้วเพราะว่าจะได้กินพร้อมกัน
โอเคต่อไปอะไร
จะปรุงแล้วค่ะ
น้ำปลาเยอะไหม
หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนพอ
เขาใส่ทั้งน้ำปลาแล้วก็เขาใส่เกลือด้วย
เพราะ
เขาไม่ได้บอกแต่ป้าป้อมบอก
ป้าป้อมบอกว่าอะไรป้าป้อม
ป้าป้อมบอกว่าเพราะถ้าเราใส่น้ำปลาเยอะเกินไปเนี่ยเราจะทำให้มันเหม็นคาวปลาเราก็เติมความเค็มด้วยใส่เกลือแทน
โอ้โหขอบคุณป้าป้อมนะครับนี่คือ
แต่ว่าตอนที่ฟังป้าป้อมเรารู้สึกเหมือนกำลังเรียนหนังสืออยู่อะ
ทำไมอ่ะ
เหมือนคุณครูสอนแบบจริงๆอะ
ก็เขาเป็นมืออาชีพอ่ะป้าป้อมอ่ะ
ดุเลยแบบนั่งฟังตัวตรงนี้เลยไม่ขยับกลัวป้าป้อมดุ
นั่งไงนะ
ตัวตรง
ดูตรงไม่ก็ขยับกลัวป้าป้อมดุป้าป้อมไม่ดุนะแต่เขาเป็นคนน่ารักมากๆรู้เปล่าตัวจริงน่ารักก็เป็นคนน่ารักที่สุดในจักรวาลคนหนึ่ง
อยากเจอตัวจริง
อยากเจอตัวจริงเหรอเจอจะทำไง
อยากให้ป้าป้อมลองชิมอาหารอิง
โอ้โห เฮ้ยคุณใจถึงมากเลยนะคุณที่เชฟ
เพราะว่าอยากไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะที่เขาบอกว่ากำลังจะคอมเมนต์น่ะว่าแบบจะรู้สึกยังไงอ่ะ
โอ้ยคุณใจถึงมากนะ
แค่ป้าป้อมพูดว่าก็พอกินได้อย่างเงี้ยก็โอเคละ ไม่ต้องพูดว่าอร่อยเลยเกลือแล้วไงต่อครับ
น้ำตาลปี๊บครับ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บต่อไปน้ำตาลปี๊บครับน้ำตาลปี๊บเยอะไหม
ก็ประมาณช้อนหนึ่ง
นี่คือผู้หญิงนะครับที่กำลังต่อสู้กับน้ำตาลปี๊บนะครับนี่คือศัตรูของเธอในวันนี้ เอาละครับนี่คือศัตรูของเธอในวันนี้นะครับ เอาละครับออกแรงตามแล้วครับตรงนี้นะครับคนผู้ดูทางบ้านนะครับสามารถจะแนะนำนะครับติชมแล้วก็ให้เคล็ดลับในการเอาน้ำตาลแข็งๆออกได้เช่นมีดไหม
เขาบอกว่าการใส่หวาน ทำให้หวานเข้าไปทำให้เมื่อเค็มกับเปรี้ยวมาเจอกันแล้วมันลงตัวแต่ว่าใส่หวานน้อยไปอยู่ป้าป้อมแป๊บนึงนะเดี๋ยวมันไม่ลง
ป้าป้อมแป๊บนึงนะแต่ผมคิดว่าป้าป้อมรอแป๊บนึงนะเขาเป็นคน
มันจะเข้ากันแล้ว
มีเพื่อนใจจินตนาการเยอะมากตอนนี้มีเพื่อนเป็นป้าป้อมบ้างมีเพื่อนเป็นใครไม่รู้คุยไปหมดพี่ไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งพี่จะได้มีภรรยาทำกับข้าวให้กินคิดว่าต้องทำให้ตลอดสรุปว่าตอนนี้เขามาแล้วนะ
ทำทุกวันเลย
แล้วเขามาแล้วเขามาหลังแล้วเขามาแรงด้วยตรงนี้ YouTube มาเปลี่ยนโลกจริงนะครับ มีการชิมเกิดขึ้นนะครับชิมแล้วเป็นไง
มันจืดอ่ะ
ก็เติมน้ำปลาหน่อยไหม
อีกช้อนหนึ่ง
อุ้ยช้อนหนึ่งเลยเหรอครึ่งช้อนไหมหรือช้อนช้อนหนึงก็ได้เอาเติมน้ำปลานะครับ
เพราะว่าเขาใส่เยอะมาก
โอเคโอเคไป แล้วเกลือแบบป้าป้อมใส่เยอะไหม
ใส่ไปนิดเดียวอ่ะเดี๋ยวใส่อีกนิดสัดส่วนเราเยอะกว่าเขาเยอะมาก
ไม่เป็นไรชอบกินแกงส้มเก็บค้างวันอร่อยอ่ะเดี๋ยวชิมใหม่ทีนึงดิว่ารสชาติเป็นไงดีขึ้นไหมเป่าดีๆนะ
เวลาปรุงอย่าให้
เตรียมมั้ง
อย่าเพิ่งให้ออกเปรี้ยวมาก
ดีขึ้น
เอาละต่อไปอะไร
มะขามเปียก
มะขามเปียกครับไปเฮ้ยแต่โอ้โหแต่มันข้นดูดีมากเลยนะ
เพราะว่าเราใส่กุ้งเข้าไป
มันดูดีเลยอ่ะมันแบบน่ากินมากอ่ะ ได้ไหม
มาแล้วมันเริ่มมาแล้วความอร่อย
นี่ท้ายแล้วนะใส่นี่คือท้ายแล้วนะ
แล้วครับ อร่อยแล้ว เสร็จแล้วก็เร่งไฟให้เดือดเลยนะครับ
ขอใส่ผักผัดค่ะ
โอเคผักกาดขาวอ๋อมีผักกาดขาวด้วยเพิ่งเห็น
แค่รู้สึกว่าอยากให้มันมีสีเขียวหน่อย
ในส่วนของผักนี่ถ้าเกิดใครต้องการใส่เป็นผัก
อันนี้ผักตามใจความชอบเลย
แล้วแต่จะหาได้ก็ได้ครับ
วันนี้เราใส่ผักที่เราชอบทั้งนั้นเลยนะ
มีดอกแคก็ใช้ครับ
อันนี้รออะไรต่อ
แคหอมๆก็จะสุกต่อ
ให้มันงวดนิดนึงแล้วเดี๋ยวใส่กุ้งตอนจัด
โอเค นี่แอบใส่กุ้งไม่บอกนะครับนี่เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือตอนน้ำเดือดแล้วถูกไหม
ใช่ค่ะใส่มะนาวตอนปิดไฟ
ตอนนี้ปิดไฟแล้วนะครับแล้วก็เอาน้ำมะนาวที่เตรียมไว้ใช่ไหมโอ้แต่บอกเลยว่าน่ากินสุดๆสวยงามครับและแน่นอนครับเธอมาพร้อมกับอุปกรณ์ของเธออีกครั้งแม่บ้าน YouTube ต้อง แล้วก็แคปชั่นว่าอะไร
มากินจ้ะ
มากินจ้ะ
<laughs> มากินจ้ะ
ไม่ใช่ถ้าเป็นตอนเย็นจะพูดว่ามื้อเย็นวันนี้จ้ะ
อ่า มาเย็นวันนี้จ้ะ
แล้วตอนเช้าอ่ะ
ถ้าตอนเช้าก็ตื่นมากินจ้ะ
แล้วก็แท็กพี่โค้ด
ข้อดีคืออะไรป่ะไอ้พี่ตื่นมาพี่ก็จะเปิด IG ละแล้วดูว่า
วันนี้กิน
วันนี้แท็กอะไรมา
คุณภรรยาทำอะไรให้กินวันนี้
นี่ทำอะไรต่ออ่ะ
ทำซอสน้ำปลานิดหน่อย
อุ้ยทำยากเปล่า
ไม่ยากค่ะ
ทำไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลปี๊บจบเลย
จริงเหรอแค่นี้เหรอนี่เอามาจากใครสูตรนี้
จำไม่ได้
อ้าวทำไงวิธีการทำ
น้ำปลา
น้ำปลาแบบนี้โอเค แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บจบเลยเหรอโหน้ำตาลปี๊บเยอะเหมือนกันนะ อ๋อเหรอแบบนี้เหรอ กลิ่นน้ำปลากับนี่รวมกันแล้วหอมหวาน
มันจะไม่ได้เค็มขนาดนั้นแล้วมันก็จะไม่ได้หวานขนาดนั้นเพราะมันคือซอส
แล้วเราราดเลยไหมหรือว่าตักแยกออกมา
ราดเลยก็ได้
ตอนที่บอกว่าจะกินปลาทอดแค่คิดว่าเอาปลาทอดมากินกับแกงส้มก็พอแล้วเอาเรามาดูข้าวเดี๋ยวอายให้ดูข้าวนิดนึงว่าข้าวที่นี่มันทาดาน
แกงส้มใช่ไหมแต่ว่า
จะบอกว่าวันนี้โต๊ะอาหารเรามีดอกไม้สวยๆอยู่ด้วยนะครับนี่จากเมื่อวานเพราะว่าเมื่อวานมันเกิดอิงใช่ไหมแล้วก็นี่แล้วก็สั่งดอกไม้มาให้อิงนะครับเป็นของขวัญวันเกิด จะได้แบบไว้เพราะช่วงนี้มันอยู่บ้านเนาะของยี่ห้อ Heartmade นะครับนี่สวยมากเลย
รูปอะไรนะ
สั่งเป็นแจกันเป็นครั้งแรกนะที่ให้ของขวัญแบบอิงเป็นดอกไม้แต่เป็นแจกันเพราะว่าเราอยู่บ้าน work from home ชอบของขวัญวันเกิดไหม ดีใจที่ชอบนะครับ นะครับมีน้ำปลาอะไรด้วยแล้วก็นี่แกงส้มโอ้โห อ้าว ทั้งสองท่านกินดีกว่า กินเลยเอาเลยอ่ะนาย โอ้โห อ่ะ เป็นไง
อืม อร่อย
หรอจริงเหรอ
จริงๆไม่ได้อวย
ได้ข่าวว่าอะไรนะว่าวันนี้อายจะไม่มา
ใช
ใช่
เพราะว่าอะไร
่
ก็ไม่ได้ไม่มาก็แบบอิดออดนิดนึงพี่อิงบอกว่าโอเควันนี้มาดิได้กินแกงส้มโอเคไป <laughs> ลุกไปอาบน้ำเลย
เป็นไงบ้างแกงส้มฝีมือตัวเอง
ถ้าเป็นตัวเองแล้วอยากได้เปรี้ยวอีกนิด
แต่ถ้าถามนี่คืออร่อยแล้วเป็นไงบ้างผ่านเนาะไอเนาะ
เกินผ่านจ้ะ
อร่อยมาก
ว้าว
อันต่อไปเป็นเมนูอะไร
เฮ้ย หาข้าวเส้นประจำเหรอ
เดี๋ยวไอมาช่วยชิม
เก่งมาก วันนี้ขอบคุณใครเป็นพิเศษ
ปักบอม
ขอบคุณป้าป้อมนะครับแล้วก็เพจกินได้อร่อยด้วยเนาะ ป้าป้อมวันนี้ช่วยเยอะเลยนะครับวิธีแกะกุ้งอะไรก็ดีน่ากินไปหมดเลย
คลิปหน้าอยากเห็นทำเมนูไหนบอกมาได้เลยนะ
บ๊ายบายนะพูดเลย